สบายดีพี่น้อง สบายดี ตอนนี้พาเด็กๆมาเล่นสไลเดอร์ค่ะ ตอนนี้เด็กๆสองนางกำลังสิลงมาค่ะ เชิญค่ะ ลงมา ได้แพ้ไปแล้ว ลงมา มึงอย่ายันกูได้ มึงอย่ายันกูนะ ลงมา อ้า อ่ะ ลูกเต้น ลูกเต้น เร็วๆ ตอนนี้เรามาสนุกกับพวกเพื่อนๆ พี่น้องเอ้ย ผู้มึงแน่ ผู้มีแต่หมู่รุ่นเดียวกันเลย อันนี้รุ่นคือกัน <laughs> ชูเด็กน้อยเขาเล่นคือก็บ่ได้เลิน บัดพวกผู้เฒ่าเล่นแขนเลินเบิด
เอ้า ถ้ามันคอย ผิวหนังถ้ามันคอย
<laughs> มันเด็กน้อยเนาะ เออ เด็กน้อยหนังมันอ่อน อ้าว ระวังหีออกให้เด็กน้อยเบิ่งเด้อ
บ่ อยากเขาเห็นไข่หีนะ
<laughs> เอาเต้นเต้นเต้น หามพาน้องเต้นแน่บักลอย พาน้องสองอีนี่เต้นแน่นี่ เด็กๆชอบใจ อ่ะเต้นไหม เต้นไหม พาน้องเต้น ลอย พาน้องเต้น ไป น้องแตง น้องแตงก็มา ม่วนบ่ล่ะ ม่วนบ่อีหล่า แม่ เดี๋ยวแม่สิพาไปปาลูกโป่งอีกเด้อ
ไปปาลูกโป่ง
เดี๋ยวเฮาให้มันเบิดเพลง ให้เพิ่นมาเก็บเชือกในคอเจ้าซะก่อน ให้เพิ่นมาเก็บบ่วงในคอ <laughs> ได้ พี่น้องได้แพ้สุคน เจ้ศรีได้ไปก่อนหมู่ค่ะ อ่ะเต้นหลายเต้น เฮ้ย เต้น เต้นเป็นหมู่มันแน่ มื้อนี้มาเป็นหมู่เด็กน้อยดีแล้วค่ะ อ้าว เออ พวกนางพัดเล่นได้แพ้กันเบิด เฮ้ย มันสิบ่ฮั่วของเพิ่นบ่คะ แน่ เพิ่นเป่าบักหวีดไล่แล้ว ซัว เพิ่นเป่าบักหวีดไล่แล้ว
สีแดงเลย
อ๋อ แม่น เออ ของเฮายัง ของเฮายัง เต้นเมื่อยแล้วก็มาเล่นสไลเดอร์ต่อค่ะ อีนี่ เพิ่นบ่ทันเก็บก็อยากให้เพิ่นเก็บแหละ เต้น เต้น
เต้นสูงกว่ากันนะ นี่นะ เดี๋ยวๆ ว่าก่อนผู้ใดเต้นสูงกว่ากันนะ
เมื่อยนะพวกผู้เฒ่าทารกนี่เด้
เฮ้ยกูเมื่อยแท้
บัดเด็กน้อยเขาเล่นผัดม่วนบัดซุมผู้เฒ่าเล่นผัดเมื่อยบ่เฮ้ย
ผู้น้อยก็เด็กน้อย เมื่อยเนาะเนาะ
โอ้ยเมื่อย ไปไปไป อีกเพลงหนึ่งบ่มันจังสิจบนะ
เออ มันทันจบเพลง
แน่ เต้น เต้น
หรือว่าเขาบอกว่าเขาบ่กล้ามาเก็บเชือกบ่จ๊ะ
เพิ่นบ่กล้ามาเก็บเชือก
เก็บเชือกบ่จ๊ะ
ไปคืนอีกรอบนึงไป
ไปไปไปอีกรอบนึง
มันเจ็บ
เฮ้ย
เพิ่นก็ยาวอ่อนยาวแค่รถที่นั่ง
นี่นี่ ลง ลงมา คือหม่องฉันลงนี่เด้ กับดอบกับดอบนี่
โอเค
ไปขึ้น ขึ้น ฉันจะขึ้นนำ วันนี้เรามาเล่นเป็นเด็กๆ กันนะคะ พี่น้องเอ๋ย อ้าย อ้าย หมู่เฮาก็หลายหลาย เดี๋ยวเราเข้ามาในบ้านผีสิงนะ โอ้ สไปเดอร์แมน
ลงทีละคนลงก่อนไป
เฮ้ย ไปลงก่อน ให้นักข่าวลงก่อน
ฉันลงก่อนเลย
เออ ไปไป
โอ๊ย มาฉันสิลงก่อนเด้อ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลอยอย่าบอกเลย
เฮ้ย เป็นตาย้านเด้อเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิถึงง่าย
เนาะ ตกใจเด้อเฮ้ย
ลอยอย่า
บ่ได้น้อยเขาคือบ่ย้านวะ เลย ไปเจ้า ลงมา เจ๊ออ เจ๊ออลงไป
เฮ้ย เอาสินเฮ็ดเบรกได้บ่
ได้
เฮ้ย คือจ้องอะเด้
เออ ลงไป ไป เท้า เท้า เท้าครับ อีมึง อีมึง โอ้ย โอ้ย กูเมื่อยสุด
ลงมาถ่ายนะเจ้าอีโพ
เพิ่นเก็บแล้ว เก็บแล้ว โอ้ โอ้ ไปเพิ่นเก็บแล้วพี่น้อง ไปหาสัตว์บักปุงต่อ แขนถลอกปอกเปิกกันเบิดแล้วค่ะ
สีเหลืองอยู่
ยังอยู่บ่ ตายแล้ว
สีเหลือง
อิหยังคือเล่นคุ้มแต่เล่นจนเมื่อยเลย
เออนะ จนบาดพ่อ
เฮ้ย ว้าย ว้าย โอ๊ย อ๋อ ไปพูดไปน้ำหนักคุณ ผู้เฒ่าเล่นนะผู้เฒ่าเขามาเล่นนะ เอ้ย ไปเมื่อไปพอพอพอ ใส่หาใส่ ในแผล
แสบมาก แสบแขนมากเลย
เราไปขอยาเพิ่นค่ะ
ไป ไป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 พอแล้วพอแล้ว
บ่ไหวดอก
บ่ไหวบ่เล่นก็น้ำหมูเฮายังหลายอยู่พี่ มามามา อุ้ยเจ็บ บ่แม่นรู้ลูกเลยบอกค่ะ เมื่อยค่ะพี่น้องเอ้ย เอาอย่ามองท่าให้กระแสบ ไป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 อย่าให้ อย่าให้แม่สิพาไปชาติบักโป่งมึงอย่าให้ไว้บอกมึงอย่าขี่ขี่ไปยังจะมาระวังอ่ะน่ะเด้น่ะเด้น่ะ เม็ดลุก ไป สิพาไปชาติบักโป่ง
เฮ้ยเอาบ่วงออกให้นะก่อน เอาบ่วง เอาออกเอาออกบ่วงไหล
ไป ไปไปไป นี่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  เอาตุ๊กต่อย่อยนะตุ๊กต่อย่อย
มันชุดละร้อยผู้ใด
โอ้ยสัตว์อะไรเช้านั่นแหละค่ะ มาเบิ่งลีลาในการป่าลูกโป่งของเจออกกับเจเจี๊ยบเตยเท่านะคะ แต่ว่าแขนบาดเจ็บไปแล้วค่ะพี่น้องไปเล่นสไลเดอร์มาเมื่อกี้นี่
เอาไว้บ่ไว้
สัตว์เลยค่ะ 101ค่ะ 101มันสิถือจักดอกค่ะ
แม่นถือก็เด้
ห่วยถือเบิร์ดกับซ้ำสิเอาแล้ววะเฮ้ย เอานางเฒ่า นางเฒ่า โอ้ย เขาให้ปาลูกโป่ง บ่ได้ปาขอบมัน อีปอบ โอ้ย มันจ่ายเองเด้อสู มันถืกจักอันเฮ้ย สามลูกมันคือปาสี่ผู้ อ๋อ
เออ แตกแล้ว แตกแล้วลูกหนึ่ง ยังสองลูก
เออ มึงอย่าปาขอบ มึงอย่าปาใส่กูนะ โอ้ย มันสิได้อีหยังขนาดนั้นเนี่ย เขาให้แตกเบิดสาม
ทั้งผู้ข้าเองก็สิได้ประกาศ
บอยจะบอกบอยให้ออเฮ็ด
ไอ้น้องเฮาเนาะ
เออ
ผู้ที่ว่าได้มาอุปโมทนา
เออ ยังสองเลย
พระพุทธศาสนา สร้างศาลาโฮงธรรมหลังใหม่พี่น้องเฮาเนาะ
มันต้องมี มึงสิไปหาหยังไกลแท้
ในนี่ก็มีแม่อิ๋ว
ป้า
ครอบครัว 100 บาท เอาไปครอบครัว 200 บาท
นี่เธอบองลีลานั่นพุ่น มันต้องไปห่างอยู่ไกลๆ มันค่อยถืก แล้วเธอก็เดินเข้ามานะคะ นี่คือลีลาการปาลูกโป่งของเจ้ออพี่น้องค่ะ
แม่วิพร้อมด้วยครอบครัว 100 บาท สมพร้อมด้วยครอบครัว 50,000 กีบ นางรัตดา
กูว่า 100 บ่ได้อีหยังจักอย่างสู
100 บาท แม่สิงห์ไชยพร้อมด้วยครอบครัว 40 บาท
ยังเท่าใด ยังจักชุด
พร้อมด้วยครอบครัว
ยังสองชุด
ทานหอม
หมดไปจักชุดแล้ว
50,000 กีบ
ยังสองชุด
พี่น้องเฮาเนาะ เอา ทางคณะกรรมการเพิ่นก็ได้รับไว้เรียบร้อย พี่น้องจดใส่ภาพ
เอ
บัญชีคักแน่
โอ๊ย เป็นหยังมัน เป็นหยังมันต้องตายตอนจบตลอดบ่
เอา บัดนี้ก็กุศลเกิดขึ้นแล้ว พรแก้วก็สิส่งตามเด้อพี่น้อง
อ้าว
พรอันนี้ก็บ่ได้หยาดน้ำ เป็นพรทิพย์ 10 ประการ
ให้มันได้แน่ 100 ก็เห็นว่าก็ได้
มาแล้ว
เอ๊ะ อีกดอก
ขอให้ดวงพรแก้วทั้งสามจงลง
เออ ให้เราเสียบให้ก่อน
คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสังฆเจ้ามาปกเกล้าให้อยู่ยืน ขอให้สุขลาภภัยโลกอย่ามาขัด
อ่ะ เลือกเอาได้อันเดียว
ลมพัดล่องไป
ป๊าด พี่น้อง
อันใดงามให้ปรับ
100 ได้ชุดเดียวค่ะ
ตื่นก็อย่าเจ็บปวดเนื้อ
เอาเลือกเอา จะเอาหยังมานอนกอดบ่คะ
สัพพะเคราะห์สิ่งฮ้ายหายขาด
เอาอันนี้มานอนกอด
สัพพะโรคาไอให้ส่วงเศร้าเบาเนื้อ สัพพะโรคาไข้อันนี้
โอ้ย สูก็บ่เอาแนวสิแตกค่ะ
มื้อนี้คือเจ้าปรารถนา
เออ เฒ่าสิตายเลยยังไม่ได้ตุ๊กตาค่ะ เอามาเฮ็ดหยังคะ
ผู้มาแจกบริการ ผู้มาทานเป็นเงินตราหรือเครื่องของแนวใช้ ขอให้ธรณีไทย
อันนั้นมันแม่นบ่ ตัวนั้นบ่ได้
ทั้งเทิงคุณแม่นฟ้า ทั้งใต้น่ะแม่นดิน ตลอดหมด
เอาลูกอมนั่น เอาลูกอมนั่น
ให้สมความ
เอาปิ๊บโป้
ใจมโนมักดังคำหมายไว้ อย่ามีความเป็นไข้หวัดไออย่ามาหมอเด้อพี่น้องเด้อความคลอแคแล
เด้ เอาปีโป้นั่น เอาปีโป้นั่น
ให้มันยังอยู่นี่
เอาปีโป้นั่น
มีตั้งแต่อันจบ ให้ประสบแต่อันดี มันมีดีได้
ปีโป้เบิดก็เอาเยลลี่นี่เลย
ได้พังพรหลายเทื่อ
เด้นะ เอาหยังก็ได้
ยามเมื่อฮอดบ้าน
ในตะเวนบ่
พ่อแม่
ได้สอง 100 ได้สอง
พี่น้องเด้อ
ออกโอ้ย กูบ่ได้ปาจักดอก อีใต้หลอนเสียเงินได้อันนั้นสองตัว
เฮ้ย ปกติซื้อในตะเวนหา
100 ได้จักถุง โอ้ย ลีลาน่ะกินขาด แต่ว่าบ่ได้เป็นตาสะแตก เสียไป 100 ค่ะ เอาค่ะ ไปนะ เมือบัดนี้นะ พอได้ เบิดเงินแหละ โอ้ย กูบ่ได้เชื่อ โห นางเฮ็ดอิหยังคะ นางดำนา อันคืออันพม่านะบ่จัก
นางอารมณ์เสียใส่จั่ว
เอา นางยังบ่ยอมอยู่ได้นางอันนั้นนะ นางยังบ่ยอมอยู่ เฮ้ย เคยเห็นแต่ผู้หญิงยิงเรือ อันนี้ผู้หญิงยิงปืน
คือสุภาษิตโบราณ
พอ พอ ฉันเบิดเงินแล้ว ไปเมือ พี่น้องคะ เป็นว่า กลับบ้านก่อนนะคะ แขนถลอกปอกเปิกค่ะ พวกเด็กน้อยทารก ได้แผลเบิดทุกคนค่ะ เอาเป็นว่าเมือบ้านเจ้ออต่อค่ะ เมือมาต่ออยู่บ้านเจ้ออต่อค่ะ พี่น้อง ติดตามคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ